เบียร์ สิไปไสมานี่
น้ำ
ฮะสิไปไส
ไปสวนน้ำ
เอาภาษาอังกฤษให้บริษัทฟังในจักหวาน
เอา
ไปสวนน้ำ
สวนน้ำไส มานี่มานี่มาเต้นมึง เฮ็ดอีหยังก่อนท่องภาษาอังกฤษให้ใกล้ๆ เอาหนึ่งสองสาม เอาที่ล่ะ
กลา ขันโบง เป่าลูกโป่ง ขัน หัว กลัน ขันหัว
เอายืนให้ดีๆมั้ง
ออก
ไปไว้ไปไว้มีคนไปเฮ็ดเฟรนช์ฟรายมาให้
ปะ โอเคให้เป็นไฟ ไว้ขา
เอายืนให้ดีๆมั้ง
จะไม่ให้
ลุกขึ้น เอา หัว
หัว เช็ดหัว
เออ
แอบผม เอวหู
อืม
อายตา
เอ้า
นดจมูก
โน้ตจมูก
มาปาก
อ่า
ที่แก้ม
ยังก่อน
ทินทาน เล็บคอ
อืม
นุดอะไร อามแขน
อืม
แฮมือ
แฮนมือ
ฟิงเกอร์นิ้วมือ
เออ finger นิ้วมือ
แฮปอกระสอบ
ข้อศอก
แฮ อะไรนะค่ะ
โตมัดก่อนที่ละ
เป้าหมาก
ท้องอยู่ใส่โตมัดท้อง
นี่อะไรนี่เขา
เข่าหยังเข่า
เขาเครือ ขาเท้าแม่หลัง
เอา เอาไหมมึงเอาไหมมึง
เอาไม่เปิดไม่
โอ้ย
เอาไม่เริ่มไม่เร็ว
ลุกไหม
ผมมาจากไหนปิดไปก่อนไหม
ผม
อีหยังก่อน
และผม
ไว้หรืออีหยังแบ็คหรืออีหยังเอามาเริ่มไหม
และที่ผม
เอาโซ่ไหมโซ่ไหมโซ่พอดีพอดีจะลงความเอาเริ่มไหม
ผม
ไอ้ผม
เอวหู อายตา
อืม
อายตา
อืมอายตา
นจม
เออโนดจมูก
ูก น้าปาก
อ่า
อาปาก
สีน้ำสีน้ำ
รับปาก
ชิดยังวะ
อาปาก ที่แก้ม ที่
เศร้าเศร้าเศร้าว่าไรดอกกูว่าอะไรเท่านั้นนะ
เอาไหมมันได้อยู่โอ้ย
มันบ่ตั้งใจเลยมึงต้องปิดตัว
มันบ่แมนบ่มัน
มันบ่ได้
อยู่ซื่อมันก็บอกเองมันได้ถ้ามันอยากเว้านะ
มันบ่ได้
ไม่ได้
เอาโปรดิวเซอร์ไทยเหรอ ไม่เห็นไหม
บอกดีๆสิพาไปเล่นน้ำไปเร็ว บอกไหม เร็วผมหยางก่อนนะเร็ว
เบี่ยง
โอ้ผมไม่ใหญ่นี่บ่
แม่อยู่แบบไม่อยากเลย
อารมณ์บ่ได้เลยบอกว่า
เออ
แม่ความไม่
คันข่อย
เอ้า
อยาก
สิเว้านี่ข่อยก็เว้า
เปลี่ยนไฟมาแล้วเปลี่ยนไฟมาแล้ว
คันข่อยสิเว้าข่อยก็เว้าเอาซื่อๆโลดล่ะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวมันร้อนมัน
ไป
เปลี่ยนไฟมา
ร้อน
ไป
แล้ว
อุ้ยพอดีกินไก่เวิร์ด
ไป
อ่า
มันขึ้นว่าเป็นกล่องเลยสุดสองเก่าๆ
อุ้ย
อืม คนหิวเนาะพอดีเขาก็บ่ได้เลย
ไข่มีไข่เคฟซีไม่มีไข่
เดี๋ยวให้มันร้อนมันเย็นก่อนมันร้อน
ซื้อเรียกมาถือซื้อนะซื้อร้านอยู่
ไอ้ปูไอ้ทานกินเงิน1,500เขาถือเพื่อนได้1,500กูซื้อเหล้าก็สู้กินละ
ฮาน่า
มันร้อนมันร้อน
เขาถือน้ำบ่
เออแต่เปอร์เซ็นต์เขาถือ
เนี่ย เดี๋ยวเราหา10 บาท
โอ้
เย็นพี่ขาเดือด
10 บาทได้ 1,500พุ่น
เนี่ย
ป้า
นี่ถั่ว
เนี่ยจ่ายเขา70
นี่มะเขือ
อ่า
ได้ร้อยเนาะ
เทศ
มันกรอกห่อนอะไรชั่วโมงกู
จ่าย70ได้ร้อยได้สักหาได้ 200เอ้ยสองกาได้
นี่
นะ
250พุ่นละเว้ย
แล้วพอแล้ว
เป็นเงิน
โอ้ยแม่เออให้เขาไปเขาให้เขา 70ก็ให้ 3,000 โอ้ก็ให้300
แม่นบ่มันห่อนอยู่ดิ
พอกินทางนี้
หาเงิน 5,000ให้เขาไป
เออ
3,500
เอาบ๊ายบายนะ
3,500เออ 75 35
มันกรอกห่อนอะไรชั่วโมง